ขา
ฮะ
เจ็บขา
เจ็บขาเป็นยังยังเจ็บขา
บ่ได้เจ็บขา
นี่มาล่าเจ็บขา
ไม่ได้บ่ได้
ไปใส่ใส่มึงดู สบายดีปะดุงกัน
แม่ใช่ มัน
เลย
บ่ได้
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ทำไม่ใช่เน้นดินบ่ได้
สบายดีปะดุงกันแม่จะบอกดอกไว้แม่จะบอกไว้ใช่ไหม
ไปไปดู
เอาถิ่มกวดน้ำเลย
ไม่บอกใช่ดิ
โดยสบายดีป้าดุง
แม่รู้เจ็บบ่ได้
ป้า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 เออเนี่ยเออลงพื้นดินเด้อเลยชายเด้อ น้องพิงอยากเต้นเด้อมาแม่สินั่งเบิ่งอ่ะนั่งนั่งเป็นกำลังใจมา
เจ็บขา
ฮะ
เจ็บขา
บ่เจ็บหรอกอ่ะแม่สินั่งเบิ่งอ่ะ
เจ็บขา
เอาเอื้อยเอื้อยเอื้อยลงตามหาได้ ไป
เจ็บขา
นั่นนั่นนั่นหาหาด้วยนะไปมานี่ไปดู
มาเจ็บขาเจ็บขา
มันเจ็บขา ว่าเอื้อยเต้นอยากเต้นน้ำเอื้อย
อยากกินน้ำอะไร
นี่เบ็ดเบิกเอาไปไหมลูกเอื้อยลงตามหายไปดูไปไปเน้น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 
มันเต็มหมดเลย
หันไปเมื่อไรก็ยืนเบิ้งเอ้ยน่ะโอเคถอดเกิบวันนี้ เฮ้ย
ไปดีกว่า
หันไปดู เน้นเน้นเน้น จะใช้แม่เต้นน้ำบ่
ได้
โอ้โหตายไหนเอ่ยพาเต้นมาดูไว้
เออเต้นนี่
อ่ะเอ้ยพาน้องเต้นได้นั่ง โอ้ ลูกสาวค่อย เอ้ยชาย เอ้ยเปียวเอ้ยอุ่นโห โอ้ เอ้ยอุ่นไปไปไปเอ้ยพาพ่อนเต้นไปหรือว่าพาพ่อนได้ <laughs> ไปดูวันถอดเกิบก่อนถอดเกิบก่อน เออไว้ไว้เอ้ยเอ้ยจำให้เต้นไว้ดูไว้ ไปวันนี้ย่างย่าง อยากเต้นแต่ยันเจ็บขา เต้นความ เฮ้ย เออคือคนที่บัดแห้งแท้เต้นกะ โอเก่งแท้นี่
ไม่ได้ดู
ฮะ ยังโดดเออโอเคโอเคเลยทำเด้อทำเด้อไอ้หลุทำเด้อไอ้ชายทำเด้อส่งขาดแล้วทำเด้อไอ้ชายเฮ็ดเด้อ <laughs> ทำเด้อไอ้ชายเฮ็ดส่งขาดเป้า <laughs> ฮะ เอ้ยนี่ทำเด้อทำเด้อทำเด้อไอ้เปียวเด้อไอ้เปียวยังเขียวบ่มีจ้ะ งำปาก มวยยังเขียวบ่อยนะ
แค่แค่แค่เลย
ทำเด้อไอ้เปียวเอื้อหัวไม่ได้นะทำเด้อไอ้เขียวไอ้เปียวเฮ้ย นี่นะ
ไม่ใช่ไหม
ทำบังเอ้ยอุ่นป่ะนี่ทำเด้อไอ้อุ่นทำเด้อชงขาดก้นไม่ได้เห็นหมูเลยไอ้อุ่นนะ
ได้ ใช่
เอ้ยนะหันเออหันเอาไปไปไปหนิให้เต้นหน่อยลูกไป มีว่าขายอย่างติ้วนะไม่เพิ่นดินนี่ เพิ่นอุ่นมีอย่างติ้วขายปะนะ อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนกันแล้วอ่ะ
เออไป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 เออใช่จับเออเออใช่อันนั้นเออเต้นน้องไปไปไปลูกไป
จับดิจับจับแบบจับนี่อ่ะ มาไหม เอ็นไม่น่าหุ่น
เออมีหน้าพาน้อง เต้นหน่อยถ้าน้องเต้นหน่อยอ่าโอเคโอเค เออขึ้นหน่อยนึง เฮ้ย อะโก้ยเมื่อยนำดิ
มาเอวเอวนะ
โอ้
แม่ แม่เขียวชาย
อืมทางเลยใช่ถ้าว่าเอ้ยเต้นบ่ได้เอ้ยเต้นบ่ได้ปันดางอมบ่ได้เห็นเขียวเลยค่ะ
แม่
ไปเลาะไปเบิ่งไปเลาะไป
แม่อย่าไปชื่อโอนี่
บ่ลูกไออยู่ลูก ลูกไอ เห็นบ่ลูกไออ่ะ
ไม่ชื่อโอนี่ผิดทางอีก
ใช่ไหมเกิดมาลูก อีพาน้องผิงมาดินอยู่วัดป่าลุงเลย โอ้มันเด่นไปพุ่นเลย
หอดหาตื่นเต้นไปมุกก็ได้ยินดอกหมักอันนะ
ต้องดินสี่คน มาป้าสิดินน้ำคน <laughs> ยกยก ทางเลยปิวนาง
แน่นอนอยู่ละ สูงขึ้นสูงขึ้นได้บัด
ทางเด้อ ย้อนยกคอคอหน่อย ต้องเล่นกับไก่แล้วอ่ะไม่ใช่เล่นไก่ อืม อืม
หาที่กันนะ
ฉันน้องไงนางโอ้ไปละ มาแล้วมาแล้ว
อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน ขนม นี่
บอ ไปชื่อเอาไปเอารถเพื่อนป้าตุ้ยผู้ได้แม่ชิเมื่อจ่ายเอาอยู่เพื่อนป้าตุ้ยเด้อเด้อ
โมอยากซื้อขนม
เพื่อนป้าตุ้ยก็มีขนมลายอยู่
อยากซื้อขนม
ไปชื่อเพื่อนป้าตุ้ยเด้อเด้อ เอาอยู่เพื่อนป้าตุ้ยเด้อเอาเอาเพื่อนแขกเพื่อนมอให้ได้เอาแต่เพื่อนป้าตุ้ยเด้อเอ่ยเด้อ บอ
ให้เด้อ เออยาแล้วนะเออยาแล้วยาแล้ว
นั่นเห็นบ่เจ้า
เออยาแล้ว
อย่าไปชื่ออมยิ้ม
เออยาเด้อ
ย่าน
มันให้
ย่านเรา
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เออเอาไปเด้อฉันไปชื่ออมยิ้มนะเจ้าเอาเด้อ
เออดีแล้วดีแล้วไม่ได้ให้บาทนึงยาแล้ว
ไปชื่ออมยิ้มแล้วเพิ่นเอา
อืม
เออยาเด้อ
สาหูเด้ย่านบาทนี่
เออนี่ละ ยังนั่งบ่อยู่เนี่ย มันให้เอาเขาถ้าบ่ให้ครับ
น่ะขนมป้าก็บักหลายนึงแม่บอกให้กินขนมเพื่อนป้านี่
ตู้นี่ ตู้หยัง
ตู้แขก
อ่า
ถ้าเอาแล้วเอาแต่เล็กน้อยไปขายนี่
เอาขายไปแล้วเออส่งจีนหมดแล้ว ต่อจีนเท่าหมดแล้ว
ตัวคนจีนยังสิ คนจีนส่งไปประเทศจีนเนาะ
ว่า ต้องคนจีนแล้วบาทเนี่ย
เฮ้ยเสียน้ำตาช่างเลย
มันให้แล้วว่าบาทเนี่ย
เช่าแล้วลูกบอกเราลูกเช่าแล้ว
เออ
บ่อมยิ้มกินบ่ได้เจ้าอายอยู่ลูก
ให้ชื่อพ่อเราเรื่องอะไรอยากได้อมยิ้มนี่
น่ะรถตู้มีอยู่นะอุ้มยี่มีบ่ไปเมื่อกินเอาบ่รถตู้นะ
ไปบ่ไปน้ำเหล้าบ่ไปบ่
ไปว่ารถตู้บ่ อ้าวรถตู้ละ
โอ้ยอยากแต่อมยิ้มกัน
สอบนึงละอุ้มยี่มีบ่
โอ้ยอยากแต่อมยิ้มกัน
เออเอออุ้มยี่มีบ่เออมีอยู่อ่ะ ไปบ่
อืม
อ้าวไปเมืองจีนหมดแล้วไปขายบัตรตัดมือตัดตีนนะบัตร
<laughs>
ตัดตีนทำตัวเองเราตัดมือนี่ให้เขาตัดบ่
เออ
นั่น
นี่ ตีนพ่อแม่เนี่ย
อืม
ไปขายให้คนจีนนะบัตรเนี่ย
เจ้าอายอยู่ได้ดุ มาลุงมาเด้อดุ
ลูกขึ้นมาตะเวนแต่ว่า
เอ้
เอออยู่นี่ไอ้ปฏิ
ย เอ้ย
ไปบ่แหละ
ดิๆอยู่หลังประตูกับพ่อลูกเด้อบ่ต้อง
ไปบ่
นี่นะเออนี่นะเราเออเออเออ
เออ
เอาลี่อะไรละมาเช้าอยู่นะลี่นะลี่ใช้บาทเว้นบาทเนี่ย
อย่าปัก
ลี่ใช้บาทเลยเออเออ
นี่ ค่ะ
เอาแต่ผู้หญิงว่าเออเออละหาเยอะเลยนะ
นี่
เอาผู้หญิงนะ
นี่
ดีไหมลูก
ให้น้องพิงนานบ่ น้องพิงไม่ได้ไปหน้าน้ำบ่
อืม
อ่านอ่านก็ฮะ
เนาะ ไปนั่งสอนแล้ว
ไปแล้วเอ้ยอ่อนไปจักดอกอันนี้บ่
เอาตู้มาเด้อตู้มาเด้อ ตู้มาเนี่ยมีอยู่น้อยสองสามคนเนี่ย
<laughs>
เออ
เออลุงเวนพ่อลูกลุงเวนพ่อนะ
ซาได้บัดนี้ โอ้ยบ่ขายแล้วบัดนี้ซาได้บัดนี้
เอ อลุงเวน
ซาได้บ่ขายแล้วบัดนี้
นี่ก็ได้อะไรไม่ได้ตาตีมา
บ่ขายบัดนี้โอ้ยบ่ขายแล้วบัดนี้
ชิเล่นทยาคือข้าจะได้
บ่ขายแล้วบัดนี้
เดี๋ยวสิแม่แม่มันให้ได้แม่บ่อยไปชื่อ
เออ
เออบ่ขายบัดนี้
บ่
ทนายยังมัน
ยังบ่ได้ยอมได้อมยิ้มนะไปแม่ไปชื่อกับเราไป
ขายแล้วบัดนี้บ่ขายแล้ว
ไปเราเรามีอมยิ้มหลายไปเราไปกับเราใช่ไป
แต่แม่นรถตู้เรา
เออตู้นะจอดให้ตู้นะ
หาน
เออจะพากันว่า
ไปลงไปดินไปลงไปเอ่ยไปลูกไป
มาสอบหนึ่งบ่เออสอบหนึ่งเด้
อ่านเห็นบ่อายอยู่นะเห็นบ่นี่คืนนี้เจ้าก็อายด้วย อืม
ไหนไว้เนาะเฮ้ย
ไปไปนี่ได้ขนมไปลงไปดินอยู่วัดก่อน บ่เล่นลูกบ่เล่น ย่าน ย่านคนมากินนี่ พอมันเอิ้นเอ่ยมากินพี่ดุ อย่างน้อยอยู่วัดหลายหลายแต่ละมื้อเนาะน้องพิงก็มาแต่โรงเรียนก็บ่ได้ต้องลงมาดินอยู่พี่ อยู่เฮือนป้า ผู้ช่วยใช่กันบ่ลูก โอ้โหไปกินอยู่ป้า โอ้ พี่พี่พี่มาลัดพี่ ไป หืมนั่นดอก ไปเอ้ยนั่นฮอนอยู่หันเด้อเอ้ยกับมาลูกปะ เฮ้ย เฮ้ยไปช่วยชาติอะไรกินวะ เจ้าตัวไรเจ้าตัวไร อืม มาไปแก้มา
ไม่ไม่ไม่ผีเราก่อนเนาะ
โดยกินน้ำกันดู เอ้ย บุญไหนเอ่ยบุมาด้วยมาไปแก้มานั่งน้องก่อนนั่งน้องมาแม่ถอดเกิดไปมา ถอดเกิดไปนั่งมา นั่งพี่นัวนะ
น้ำ
กินขนมแล้วจะเอ้ยเอ้ยไหม
กินขนมแน่
ไข่ จะย่านเราบ่ลูกบ่ แน่บัดนี้ล่ะจะกินเด้ออมยิ้มลูกเด้อเราเอาไปขายได้แล้ววะ กินเด้อ คือทงขนมไปถิ่มนอกแล้วนั่งเด้อ กินไม่ได้วะ ไปชูเอ้ยกินไม่ลูกปะชูเอ้ยกินน้ำกันเด้อลูกเด้อ อ้าวเอ้ย
ใช่ไหมอันนี้แทนขนม แทนแทนขนม
ไป ให้น้องพิงเออพอกันนั่งอยู่ของลูกพี่ว่าค่ะ เออป้อนกันบ่ได้เมื่อใหม่ลูกเด้อ บ่ได้เมื่อใหม่เด้อ เอ้ยใช่เมื่อยเด้อลูก อ่าเนาะ เอ้ยมอบช่อดอกไม้ว่านี่มอบช่อดอกไม้ให้ว่านี่ ให้ให้มอบมันดูค่ะมอบมันดู มอบมันดูหนึ่งสองสาม เลย ขอบใจ <laughs> ฮัลโหล เออ เดี๋ยวเอาแบ่งกันลูกแบ่งกันเอาไม่เอาไม่เอาไม่ โอ้ เล่นนี่กับเอื้อย นะเอ้ยเบลนะดีก็เอ้ยเบลนะดู ไม่มีอย่างเนาะปลาลูกเลยบัดนี้ พาหมาตีบน้อยมาดิน อยู่วัดพี่แหละ ยังหูได้ดุมันหกแล้วดุ เห็นบ่อันนี้บ่อ้ายเล่นหยอกกันเห็นบ่ฮะ เห็นบ่ เห็นบ่ เออตามกันเลยดุ เลินบัดบ้านเฮาเพิ่นเทคนไอ้เทพื้นเนาะกะเด็กน้อยกะดินอะไรละดินลายแน่ เดี๋ยวสะอาดสะอาด เด็กน้อยกะลาย หมู่กะลาย อย่าแดนลูกอย่าแดนอย่าแดน กินได้ไหมลูกเอา ทำอะไรเดี๋ยวนะ ป้ามา
เอ้ยบ่แม่น
ฮะไม่ได้เอาไม้ลูก โอเค
แม่เอาหนูให้อีกเยอะเลยเพราะว่าผมมาแล้ว
จะขึ้นไปเอาอีกบ่ ไปเอาขึ้นไปเอาน้ำป้าไปแม่เอิญบอกป้าไป ฮะ ให้แม่ขึ้นไปเอามาให้บ่ ให้เอ้ยเอ้ยขึ้นไปเอาไป ให้เอ้ยจะถ่าเด้อเอ้ยเอ้ยเอาขนมทงสีเดืองกินนี่เด้อเอาซองทงเด้อเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวป้าบุญมาจ่ายเด้อบอกป้าตุ้ยเด้อโอเคไป เดี๋ยวเดี๋ยวป้ามาจ่าย <laughs> อ่า เอาแล้วพ่อนั่ง ไปให้เอ้ยเมื่อเอาขนม อืมยังบ่ขึ้นลูกหลานนะบ่ขึ้น นะเอ้ยเอ้ยเบลพิงเอ้ยเอ้ยเบลน่ะ น่ะ ไปด้วย
แม่ อุ้ยประตู แต่เราคุยเสียเนี่ย
เห็นบ่น้องเห็นบ่น้องนะ อ่าน้องน้อยเห็นบ่น้องน้อยดุ
ยังไงยังอ่ะ
ถามเอ้ยวะน้องชื่อหยัง
ยังอ่ะ
ให้น้องเบิ่งเห็นบ่น้องเบิ่งนะ น้องชื่อหยัง เออ อ่า แจกขนมมาแล้วปังกินได้ลูกเด้อ เฮ้ ฮะเอ้ยแกกินกับเอ้ยนางเด้อกับน้องอันกับมีนาวันนาเด้อ เอ้าเฮ้ยอายเท่ดุ อืม ค่ะ อ่าสันโอเคสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็จะได้ขอ จบคลิปก่อนให้พี่น้องเลยอยู่ดิ่นกับลูกกับเต้าก่อนเนาะ พามาดิ่นหลังจากที่มาโรงเรียนก็ลงมาอยากมาลงมาดิ่นอยู่น้ำป้าเพิ่นนะ โดยอยากมาดิ่น พอดี เพราะว่าทางป้าเฮือนใกล้วัดเนาะเฮือนใกล้วัดแต่มาก็ดิ่นก็มีเอื้อยมีอ้ายหลาย ขบวนมาแต่เวียกอะ มาหับเพิ่นแต่ละมื้อก็ลงมาดิ่นอยู่พี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นติดอยู่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนาะ โดยติดอยู่พี่แล้วเพิ่นก็อยากลงมาดิ่นอยู่พี่ ดิ่นหัวเนาะโดย เฮ้ย อ้าวเก่งแน่นี่เออเก่งแน่ดินี่เออโอ้ยหลุดมือปลาลุงเลย ค่ะไปแล้วสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบดาวกระบะขามโฆษณาขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิป ทางช่องแม่น้องน้ำผิงตลอดมาและก็ตลอดไปโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี พ่อแม่พี่น้องป้าลุงบดสุสุสุคน โอ้ยอย่าหลอกอ้ายดิกินดาราอย่าดิ่นได้อลูกเด้อ โอ้ย